ครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนครับ วันนี้จะมาแถลงข่าวใน ประเด็นหนึ่งที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับเกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2562 นะครับ ครับผมสมเกียรติ ถนอมสินธุ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครนะครับจากเขตบางนาและเขตพระโขนงในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ วันนี้ทาง คณะอนุกรรมาธิการนี้นะครับซึ่งชื่อว่าอนุกรรมาธิการติดตามตรวจสอบโครงการด้านดิจิทัลและการพัฒนาสู่สังคมดิจิทัลวิถีใหม่ Digital New Normal นะครับได้มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มีการเชิญ ประธาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ นายธีรชัย ณ นคร และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านคณะกรรมการด้านคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนายแพทย์นวนันท์ธีระอัมพันธ์นะครับมาให้ข้อมูลถึงความคืบหน้าและความชัดเจน ในการบังคับใช้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งได้รับคำชี้แจงว่าเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ จะไม่มีการเลื่อนการบังคับใช้พรบนี้ออกไปหลังจากที่มีการเลื่อนมาแล้วถึง 2 ครั้งถึง 2 ปีนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2515 นี้ก็จะมีการบังคับใช้และพรบฉบับนี้ก็จะมีโทษทั้งโทษทางแพ่งและทางอาญานะครับ ในการนี้ จะมีการแถลงเกี่ยวกับกฎหมายลูกซึ่งได้ทางสำนักงานได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับและจะมีการประกาศกฎหมายลูกออกมาในช่วงแรก3ฉบับและแนวทาง ของการปฏิบัตินี้2แนวทางนะครับเรื่องที่ น่าสนใจและทางผู้ประกอบการให้ความสำคัญและเป็นห่วงและกังวลกันนะครับก็คือเกี่ยวกับธุรกิจ SME ตรงนี้ทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านนี้นะครับแจ้งว่าแนวทางที่จะออกมาเนี่ยได้มีการผ่อนปลนในส่วนของธุรกิจ SME ในส่วนของการยกเว้นการจัดทำรายงานในส่วนของธุรกิจ SME ออกไปก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะช่วยให้ทางธุรกิจ SME ก็ได้ คลายความกังวลตรงนี้ออกไปนะครับ ในการนี้เองทางสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเองก็ได้แจ้งข้อมูลมาว่า ได้ของงบประมาณในปี 66 ไป ที่สำนักงบประมาณนะครับแต่ว่าก็ถูกตัดงบประมาณในส่วนนี้ที่มีความสำคัญที่จะต้องให้ความรู้ให้ความตระหนักรู้กับสังคมในส่วน ข้อมูลส่วนบุคคลนี้นะครับจากเดิมที่ขอไป 20 ล้านก็ถูกตัดเหลือ 12 ล้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะเป็นส่วนสำคัญให้สังคมได้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้ เพราะว่าในเรื่องนี้ก็เป็นผลพวงปัญหาสังคมอื่นๆหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหา SMS หลอกลวงนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยได้ใน 20 ล้านที่ถูกตัดไป 12 ล้านเนี่ยยังไม่เข้าสู่ ที่สสที่จะมาพิจารณาอีกทีนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะโดนตัดไปอีกสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงาน ก็แจ้งมา ว่ามันก็ถือว่าเป็นการเสียโอกาสของสังคมนะครับที่จะ ร่วมกัน ต้านภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนสาระสำคัญซึ่งทาง สำนักงานเองเนี่ยจะมีการประกาศกฎหมายฉบับลูก3ฉบับและ2แนวทางและลงรายละเอียด ถัดไปก็ เร็วๆนี้นะครับตรงนี้เป็นในส่วนของทาง ผลการประชุมของทางอนุกรรมาธิการดิจิทัลที่จะมารายงานในวันนี้ครับ มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ